จ้าน้องแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะ และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านอยากได้แนวทางฟรีนะคะ แอดก็ให้ไปแล้วนะคะ เป็นตัวพิมพ์เล็กหมดเลยนะคะ ตัวพิมพ์เล็กนะคะ ตัวพิมพ์เล็กเนาะ ตัวพิมพ์เล็กนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ของน้องแอดนะคะ ตัวพิมพ์เล็กนะคะ แนวทางในบ้านมีทุกแนวทางนะคะ มีแต่ความโชคดี มีแต่ความสนุกสนานนะคะ ใครได้อยู่ในบ้านนะคะ สำหรับชุดวินนะคะ ก็จะมี สอง สี่ หก เจ็ด แปด นะคะ สำหรับตัวเด่นนะคะ ให้เด่นหนึ่งนะคะ กับเด่นสองนะคะ ตัวสุดท้ายก็เป็นหนึ่งเนาะ สำหรับเด่นหนึ่งนะคะ ก็จะมี หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง นะคะ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สำหรับเด่นสองนะคะ ก็จะมี สอง สาม สาม สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง นะคะ สอง เก้า เก้า สอง นะคะ อืม เน้นไปที่สองศูนย์นะคะ สองศูนย์ อันนี้อยากให้กลับนิดนึงนะคะ เป็นหนึ่งหกเนาะ นี่ก็เป็นสองหกกลับได้นะคะ โอเคนะคะ ตัวเลขนะคะ ที่น้องแอดชอบก็จะเป็นสองหนึ่ง หนึ่งเจ็ด ตัวเลขก็น้อยนะคะ ไม่อยากติ๊กเลยนะคะ ก่อนออกไปนะคะ ก็อย่าลืมปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับน้องแอดมินด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องแอดนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ